สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube ทุกท่านครับ สวัสดีไปยัง ท่านที่กดติดตามนะครับ เข้ามาดูใน ช่อง YouTube ครับ วันนี้เปิดร้านซ่อมครับ อยู่ที่บ้านครับวันนี้ เป็นร้านซ่อมแล้วล่ะครับพี่น้องเอ้ย เศร้าสีเศร้าแลนดินแล้วครับ สงสัยจะได้เปิดอู่ซ่อมรถแล้วครับ
ซ่อมอย่างเดียวครับ ต่ำกว่าล้านบ่ซ่อม
<laughs> ตำกลานผสม อะไรมีนะครับ ติดต่อได้นะครับ คอมเมนต์ได้หรือว่าจะโทร มาถามได้ก่อนนะครับ ถามราคาถามอะไรก่อนครับ อะไร
โทรไปแจ้งเบอร์โทรไป
เก่านอกครับ ของแท้ บินตรงจากท่าเรือครับ อันนี้ช่างท็อปกำลัง modify ครับ
บ่เล่าได้บ่
บ่ได้ มันต้องภาษากลาง
modify ครับกำลังจะใส่ ชุดเพลาใหม่ครับ ชุดบักไข่หำใหม่ครับนี่
ต้องยกไปเลยล่ะ
กิ้งคุลุกคุลุกไปเลยไม่ได้เหรอ
เอาสายพานมาคล้องกลาง
หามบ่
หามกลางเลย
กูบังคับ
เกียร์รถ
แต่เขาก็ไปมั้งปลุกกิ่งเขาไปเลยสิ จวมมึงน่ะ
บ่หนักปานใด
โอ้ยคนละข้าง
คนละข้างก็ตูดลงมาตัว
<laughs> เอาแท้บ่ โอ้โห ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน
ประมาณจะได้งานเที่ยวนี่ขาตายเดียว
โอ้น้อง มันหนักอยู่ดิ
เอาค้ำลงพื้นก่อนน่ะนะ
เอาค้อนออก
เดี๋ยว
เอาตั้งลงพื้นก่อน ชุดนี้ราคา
25,000
30,000ครับ พร้อม ติดตั้งบวกค่าช่างอีก 5,000 ครับ นี่ครับ คือรถใครมีปัญหาเพลาขาดเพลาอะไร เฟืองบายสีไดหมู
เขามีครับเขามีขาย
<laughs> พังขาดเก่านอกแท้ครับนี่ครับ
ออกจากท่าเรือโดยตรง
สวยๆครับดูครับปลายเฟือง โอ้โห ใหม่กว่านี้ก็ลดศูนย์แล้วครับ
เหลือเนี่ย
ยังไม่มีรอยเลยครับ ดูครับ นี่ครับ ดูบ่าครับ ดูร่องฟันครับ มันซ้ำจอด อัน อยู่ไปทางซื้อด้วย
จอดบ่ได้ใส่
มันยังไม่มีรอยขบรอยฟันกินเข้าไปลึกเลยครับ มีแค่รอยนิดเดียวครับ
เกียร์น้ำ
รอยเฟือง ยังไม่สึกครับนี่คือเก่านอกครับขายครับ มีขายครับ
ขึ้นแล้วงุ้มตัวนี้ขึ้นแล้วจริง
มี
ไปบ่
ไป
คือบ่ใส่ยางวะ
ยังวะ
เนี่ย กิ้งไปคลุกๆไปเลย
อันนั้นนี่เลย
มันจะไปบ่ล่ะ
ฮะ
มันจะไปบ่ล่ะ
ฮีโน่ยีสุครับ ไอ
โจมเอา
ของนั้นมีบ่
เป็นไงบ้างก่อน
ของฟูโซมีบ่
มีครับ
มีครับ
ฟูโซก็มีครับ สำหรับลูกค้าที่ถามเข้ามานะครับฟูโซ
หักคนละตาย
สินค้าตัวไหนก็มีก็จะหาดูให้ครับ แต่ว่าก็พูดไปก่อนครับว่ามี
พูดไปก่อนมันมีทุกรุ่นครับ
มันก็ต้องมีแหละครับเดี๋ยวหาให้ครับไม่ยากไม่ยากไม่ยากจักเม็ด
เรามี สินค้าดีๆ เราก็อยากให้พี่น้องได้ใช้
ของดีหา
เก่านอกครับรับประกันของแท้ครับ
ไปว่ามาลุงนอนยังคืนใส่ขาว
มียกทั้งลูกเลยครับ
ลูกน้องจมเลย ก็ไม่ต้องแก้จมนี่
อันนี้คือราคาพร้อมใส่ครับนี่มีช่างไปใส่ให้ด้วยครับ
ลูกน้องจม
ต่างมากกับต่างขับสองคน อีกต่างหนึ่งอย่างเบิ้ง
แป๊บเราก็ จะส่งให้ใหม่ได้
มีการจัดส่งความวะ <laughs>
แล้วดัดนี่ หรืออยากได้แป๊บสแตนเลสก็มีทำให้
นั่น นั่น เดินทอเลียดอีก
มากจริงข้างไหนมาเนี่ย
มันอวยไม่หวิดนะเนี่ย
สวยไม่บิด
<laughs> อวยไม่หวิดนะต้องอวยไป กิ้งเล่นเลยครับวันนี้กิ้งไป
พูดไปหาที่ไหนเลย ทางไหนไปทางไหน
มาห้างอีกหรอล่ะ
เอาไปกัน
เอายิงหมุนไปเอาหมุนซ้ายหมุนขวา เอาเบิ่งดีๆเด้อ โอ้มันเห็นง่ายตัวนี้แหมมันจะเกินเลเวลขนาด
กิ่งขึ้นเจ้ากิ่งขึ้น กิ่งขึ้นมัน กิ่งขึ้นมันเจ้าไหม
เอาไอ้กิ่งมาก่อนเราบอกลากิ่งขึ้นมา
รถมีปัญหา เพลาขาด เฟืองแตก มีบริการลากมาทำอยู่ที่ ร้านเลยครับ หรือว่าจะทำอยู่หน้างาน ซิกแซกซิกแซกไหมงอกแงกงอกแงก
ได้
มานี่บักมากเบรกไว้ทางพุ่นเลี้ยวไป ทอบเลี้ยวเข้าไปพุ่นเลี้ยวเข้าไปหารถ เข้าไปอีกเข้าอีก เลี้ยวเข้าไปอีก
โอ้ยบักหอบ
บักมากถอยขึ้นมาเนี่ย จับไว้อยู่ซื่อ งอกแงกงอกแงกไป นี่ยังเขาอวยรถสิจอดน้ำข้างทางนะ
มาก เขาว่าใช้หลอกก่อนบ่
เอาก็ใช้ทีละร้อยแล้ว
ใช้ยาขางบ่
มันจะสิบ่ได้ยก
มันยังสิยับขึ้น
เอาแม่แรงดัน
เขาใส่ผิดทางนี่
หืม
ใส่ผิดทาง
ผิดจะได้เลยเนี่ย
บักแค่ทำอยู่ทางหลังแหม
ผิดเกลือ
ผิดจะไหนมึงยอมใครหำขึ้นเทิงตี
ถึกแล้ว เอาแล้ว
มองแงบอยู่ใส่เลยนี่ อันนี้ติ
เออ
ก็ว่าอยู่
FC เต้าแหนบเต้าใหญ่ โอ้
เอายังไงต่อ
โอ้จีตายแดดใช่ปะ ใช่ยางตัว
<laughs> เติมพลังก่อนครับเติมพลังก่อน
ใช่ยางปะ ใช่ยางปะ
ใส่กับใส่ตัวนี้ดีกว่า บ่
มันจะสิบ่ได้โจมเนาะ
วิธีการใส่ยางเอานอนง่ายเขาเนี่ย ยกงัดขึ้นเลยซุปของหูบึบเลย
อันนี้ฟังได้นี่อันนี้ยางนอกตัวนี้
ฟัง
นี่อยู่ไหน
ใน
ใดก็ใส่รถ ใส่ใดคือกันล่ะ
เอามูนี่ใส่ในเลย มา เอานอกใส่ในเลย
ทำไม
เฮ้ย
เจ้าเฮ็ดสีไหมบ่
อันนี้เขาเทียนเลย
มันก็เว้ยใส่กันคือเก่าหั่นล่ะ
อันนี้ต้องใส่นอก
แม่งมันค่า ก็คันทีละเส้นบ่แม่นบ่
ยางมันบ่เหลือตั้งแต่นี้ เอาคูนี่ก็มีเลย
ใส่ใน
โอ้ยยามสิเปลี่ยนบ่ยากดอกร้านยางเขายิงออกดอก
อันนี้นอก คือเรา ตัวนี้นอก
เอา
ที่เป็นคูในเนี่ย
เลือก
เอาคูในใส่รถ
ปานบักแตงโมบัด
เอาคุณเอานี่ใส่คนไหนเนี่ย
เนี่ย
เอา
ตัวนี้ใส่ไหนข้างนี้
เฮ็ดสีไหมติ
มันสีตอนนี้ตัวมันดำ ก็เดี๋ยวสีดำยังรถห่างละบาท
<laughs> โอเคครับท่านใดที่สนใจติดต่อได้นะครับ เรามีของแบบ มีทีมงาน service ครับ วิ่ง รถด่วนครับแปลจากท่าเรือเลยครับ
นี่ทางนู้นใช่ไหม
เชียงกงครับ พร้อมบริการส่งถึงที่ครับเก็บเงินปลายทางครับ เฮ็ดแบบรัดกุมทุกอย่างเลย โอเคครับ ถ้าสนใจอะไรก็ติดต่อได้ครับ เบอร์โทรศัพท์ที่ 0800084081 0800084081 ครับ
บริหารงานโดยเสียเลย
หรือว่าจะทักมาทาง Facebook ครับ หรือชื่อตามช่องเลยครับ หนุ่ยซาวด์ร้อยเอ็ดภาษาไทยครับ ติดต่อง่ายครับ คนกันเองครับ ไม่ถือตัว คุยกันสบาย
นี่ก็มาก
โอเคครับ ต่อไปจะเป็นการยกล้อขึ้นครับ ยกล้อใส่เพลานะครับ โอเค ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สำหรับคลิปนี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ